เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชม <coughs> เมื่อวานคุณคณิต
ค่ะ
ประธานเบสลินกรุ๊ป
อืม
ผู้ชนะประมูลรถเมล์ NGV ขสมก
ค่ะ
489 คัน
ค่ะ
กล่าวหากรมศุลกากรกล่าวหากลางรายการเจาะลึกทั่วไทยนี่แหละ
อืม บอกว่า
กล่าวหาว่ากรมศุลกากรกำลังกระทำผิดกฎหมายศุลกากรเสียเองกำลังกระทำเกินอำนาจหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ก็ต้องเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับ รถเมล์ NGV 489 คันที่ชนะประมูลและจะต้องนำเข้าเพื่อส่งมอบให้กับขสมกนั้นนะครับ
ค่ะ
เบสลินโดยบริษัทในเครือก็คือซูเปอร์ซาร่า
ใช่ค่ะ เป็นคนนำเข้า
ทยอยนำเข้าเป็น3ล็อตใหญ่ๆก็แล้วกัน
อืม
นะฮะเอาเลขเป็นหลักๆก็แล้วกันนะฮะล็อตที่1นำเข้ามาแค่คันเดียวก่อน
อืม อืม
ล็อตที่2 99 คัน
ค่ะ
ล็อตที่3ประกอบด้วยล็อตย่อยๆ
มีล็อตย่อยๆอีกหลายล็อต
แต่ว่ารวมเป็นล็อตที่3แล้วกันนะครับ
ค่ะ 389 คัน
389 คัน
ค่ะ
ล็อตที่1 1 คันล็อตที่2 99 คันรวมเป็น100 คัน
ค่ะ
ใน100 คันนี้นั้นเนี่ยนะครับได้สำแดงว่าเป็นรถประกอบในมาเลเซีย
ใช่ค่ะ ยื่นเอกสารฟอร์มดีนะคะ อืม
ขอใช้สิทธิพิเศษ AFTA ภาษีนำเข้า 0%
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่เป็นปัญหาอยู่เพราะกรมศุลกากรไปจับได้ว่าหรือไม่เชื่อว่ามันประกอบในมาเลจริงๆเนี่ยมันสำเร็จรูปทั้งคันมาจากจีน
ค่ะ ลงมาจากจีน มาพักที่มาเลก่อนเข้าไทย
เท่านั้นเอง
นั่นคำกล่าวอ้างของกรมศุล
ไปฟอกเป็นรถมาเลเซีย
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่จริงๆมาจากจีนใช้สิทธิ์ AFTA ไม่ได้คุณต้องเสียเปอร์เซ็นต์มันเข้า 40% คุณจะมาใช้สิทธิ์
ค่ะ
AFTA อาเซียนด้วยกัน 0% ไม่ได้
อืม
นะฮะ1กับ99รวมเป็น100คันมันก็มีปัญหายันกันอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
เอารถออกจากท่าเรือแหลมฉบังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ส่วน389คันนั้นน่ะนะครับเบสลินโดยซูเปอร์ซาร่าเขาไม่ได้สำแดงว่าเป็นรถประกอบในมาเลเซีย
ยอมเสียภาษี 40%
ไม่ได้ขอใช้สิทธิ์ AFTA ภาษีนำเข้า 0% เขาขอเสียภาษีปกติ 40 แต่ว่าเขาก็ขอสงวนสิทธิ์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ ยังสงวนสิทธิ์ในการที่จะดำเนินคดีในภายหลัง หรือฟ้องร้องในภายหลังนะคะ ขอส่วนภาษีในส่วนนี้
แต่ในชั้นแรกนะฮะก็วาง 40% ไปก่อนเพื่อเอารถ
ใช่ค่ะ
389 คันมาส่งมอบให้กับ
ให้กับขสมก.
ทางขสมก.
พร้อมกับไอ้1คันแรกก็ยอมเสียค่าปรับ 2เท่า
ขณะเดียวกันย้อนกลับไป1บวก99ไอ้1คันเนี่ยก็ยอมวางเงินประกันเท่ากับภาษี 40% และค่าปรับ2เท่าของภาษี
ใช่ เพื่อเอารถออกมา
คันเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ออกมานะ
ใช่ค่ะ รวมเป็น 389 บวก 1 390 คัน ก็ส่งให้กับขสมก.แล้วค่ะ
ขณะนี้จึงเหลือ ประเด็นอยู่ที่ 99 คัน
เพราะว่าจะต้องวางเงินประกัน 40% พร้อมค่าปรับอีก 2 เท่า
ของ 40%
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทางคุณคณิตเนี่ยทางเบสลินเนี่ยเขาก็ไปฟ้องร้องเนี่ยบอกว่ากรมศุลทำไม่ถูกต้อง ตามระเบียบปฏิบัติการเนี่ยในเมื่อคดียังไม่ชัดเจนว่ารถเนี่ยมันสำแดงเท็จไม่เท็จอย่างไรเนี่ยก็วางเงินประกัน 40% ไปก่อน 2 เท่ายังไม่ต้องจ่าย
2 เท่ายังไม่ต้องวาง
ใช่ยังไม่ต้องวาง
วางแค่ 40%
40% เทียบเท่าภาษีก่อน นี่แหละที่เขาไปฟ้อง
คุณคณิตกล่าวหาเต็มปากเต็มคำแล้วว่ากรมศุลกากรทำผิดกฎหมายศุลกากรเสียเอง
ใช่แล้ว
ทำเกินอำนาจหน้าที่ผมไม่ยอม
ค่ะ
เอาละครับดังนั้น
เพราะฉะนั้นต้องไปหา
ต้องไปกันที่
คำตอบกับกรมศุลนะคะ ไปที่คุณชัยยุทธคำคุณค่ะ รองอธิบดีกรมศุลกากรนะคะ จับแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเป็นโฆษกของกรมศุลกากรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชัยยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
เอาครับเมื่อวานคุณคณิตประธานเบสลินกรุ๊ปบริษัทแม่ของซุปเปอร์ซาร่าเนี่ยเขากล่าวหากรมศุลกากรในรายการนี้แหละกล่าวหาว่าศุลกากรเนี่ยทำผิดกฎหมายศุลกากรซะเองทำเกินอำนาจหน้าที่ กรณีที่ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่กรณีรถ
ครับผม
99 คันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แค่วางประกันเท่ากับภาระภาษี 40% ยังไม่ต้องวางครอบคลุมถึงค่าปรับ 2 เท่าของ 40% กฎหมายเขียนไว้ดังนั้น
ค่ะ
ทำไมบังคับให้เขาต้องวางครอบคลุมค่าปรับ2 เท่าของ 40% ด้วยเท่ากับทำเกินหน้าที่ผิดกฎหมาย
ตกลงเกินไหมคะ อธิบายเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับคือทางบริษัทได้พูดถึงระเบียบปฏิบัติของกรมศุลกากรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็ขออนุญาตสั้นๆนะครับพอดีว่า
ครับ
ผมมีติดธุระด่วน
โอเคได้ครับได้ครับเชิญเลยฮะ
โอเคค่ะ
ครับครับก็คือ
เชิญเลยฮะ
ในประมวลระเบียบปฏิบัติของกรมเนี่ยนะครับ ได้พูดเอาไว้ในกรณีถ้าเกิดว่าสินค้าอันนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ตรงนะครับกับตัวรายละเอียดของตัวเอกสารที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับ กรณีที่จะไม่วางประกันค่าปรับเนี่ยนะครับมันเป็นกรณีที่ของนั้นเนี่ย ต้องไม่ใช่ของต้องห้ามต้องจำกัดนะครับก็โอเครถเมล์เนี่ยไม่ใช่ของต้องห้ามไม่ใช่ของต้องมีใบอนุญาตนะครับแต่มันมีอีกข้อหนึ่งครับที่ระบุเอาไว้นะครับก็คือต้องไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉ้อฉล
ต้องไม่มีข้อสงสัยเกี่ยว
อืม
ต้องไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉ้อฉลครับถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉ้อฉลเนี่ยนะครับ
กับการฉ้อฉล
ต้องวางค่าปรับนะครับไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขยกเว้น
อ๋อ
โอ
นะครั้บ
อ๋ออันนี้ประเด็นนี้เลยถ้าต้องไม่มีข้อสงสัยเรื่องฉ้อฉล
ครับถูก ครับครับถูกต้องครับ
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ว่า
กรณี
ในประมวลระเบียบปฏิบัติของกรมเนี่ยก็ออกตามความตกลงของอาเซียนซึ่งทุกประเทศก็จะเหมือนกันใช้ระเบียบแบบเดียวกันทั้งหมด
ค่ะอ๋อระเบียบเดียวกัน
นะครับ ครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาออกมาอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าในกรณีบางครั้งเนี่ยเรามีข้อสงสัยจะต้องสอบถามอาเซียนนะครับอันนั้นต้องหมายถึงว่าของนั้นอ่ะ
ค่ะ
ออกมาจากสมมติ ในกรณีรถเมล์ก็ต้องออกมาจากมาเลหมายถึงว่ามีการส่งออกมาจากมาเลแล้วเราสงสัยว่าเอ๊ะของอันนั้นเนี่ยมันจะได้เกณฑ์ตามเกณฑ์ 40% หรือไม่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะต้องหาวิธีแก้ข้อสงสัยก็คือก็ต้องสอบถามไปทางต้นทางเขาเพื่อให้เขาช่วยตรวจสอบว่าไอ้ของอันเนี้ยมันเป็น
อืม
40% หรือไม่ตามเกณฑ์ของอาเซียนนะแต่อันนี้ในส่วนของข้อเท็จจริงตรงนี้เรามีข้อเท็จจริงเบื้องต้นอยู่แล้วว่าของอันนี้มันไม่ได้มาจากมาเลเซีย
ครับ
อืม
มันมาจากประเทศจีนเพราะงั้นต้นทางมันไม่เหมือนกัน นะอันนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วว่าของนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศมาเลเซีย
ครับ
อืม
ดังนั้นเมื่อมันไม่ได้มาจากประเทศมาเลเซียเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามประมวลระเบียบปฏิบัติตรงนั้นที่บอกว่าไม่ต้องวางประกัน
ครับ
มันหลุดจากประมวลตรงข้อตรงนั้นไป
อืม
โอเค
อืมอันนี้
นะครับ
เรียนถามคุณชยุทธนิดนึงนะฮะ
ครับ
มันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ ถิ่นกำเนิดสินค้าแน่นอนแต่ว่า
ครับ
ข้อสงสัยเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดสินค้านั้นนะครับมันจะนับเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉ้อฉลอย่างไรครับ
ครับ
อืม
ก็เนื่องจากว่าของอันนั้นไม่ได้นำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย
คือสำแดงเท็จนั่นแหละแจ้งเท็จนั่นแหละ
นะครับ ครับเมื่อมันไม่ได้
อืม
มีข้อสงสัย แล้วก็มีหลักฐานพอที่จะเชื่อได้ว่าของนั้นเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนก็คือแสดงว่าผู้นำเข้าเนี่ย ผู้นำเข้าเนี่ยไม่ได้ชำระค่าภาษีอากรนะฮะให้เป็นไปตาม ข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ก็คือถ้าเกิดว่านำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยเขาต้องเสีย 40%
โอเคครับครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นการแจ้งเท็จ มันเท่ากับการฉ้อฉลว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ
เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี
ก็มีก็ครับก็สามารถที่จะตั้งข้อกล่าวหาเมื่อตั้งข้อกล่าวหา ว่ามีข้อสงสัยเขาใช้คำว่าและมีข้อสงสัย
และมีข้อ
ครับ
ครับคือ
สงสัย
จะไม่ต้องวางประกันเนี่ยต่อเมื่อไม่มีข้อสงสัย
อ
ครับ
ืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีข้อสงสัย
ก็ต้องวาง
นะ ก็ต้องวาง
อืม
ครับ
นะครับเพราะอันนี้มันชัดเจนตามความตกลงอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับพอดี
เรียนถามประเด็นวัน เดี๋ยวขออีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะเห็นว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าว
ครับครับผม ขอสั้นๆนะครับครับตอน 10 โมงเช้าครับ
ท่านรอง ค่ะเห็นตอนนี้แสดงว่ามีหลักฐานข้อมูลจะเปิดได้แล้วใช่ไหมคะว่ารถนี้มันประกอบในจีนจริงๆเพราะว่าทาง
ผมคิดว่าประเด็นที่เราจะชี้แจงเนี่ยก็คงจะชี้แจงในประเด็นนี้เป็นหลัก นะครับครับในส่วนของในเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยขอให้ได้
ค่ะ
ทางศุลกากรได้สรุปนะครับแล้วก็สั่งคดีในเรื่องนี้ ให้ครบถ้วนก่อนเพราะว่างั้นถ้าเกิดเราเปิดตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้รูปคดีหรือ
อืม
มันมีผลที่เราจะเอาผิดเขา
ว่าการดำเนินการต่างๆของเราเนี่ยมันจะเสียไป
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณชยุทธค่ะ
โอเค
ครับผมครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองชัยยุทธคำคุณนะคะรองอธิบดีกรมศุลกากรวันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวตอน 10 โมงเช้าด้วยนะคะ
ผมบอกเลยนะกรมศุลเขามั่นใจ
อืม เขามีหลักฐานในมือแต่ตอนนี้ยังเปิดออกมาไม่ได้ถ้าฟังดูนะคะ
มันเป็นคดีขึ้นมาแล้วไง
ใช่
ทีนี้ผมว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเนี่ย ของกรมศุลที่เขารอนะ
ค่ะ
หนังสือตอบกลับจาก กรมศุลกากรมาเลเซีย
ค่ะ
คือไอ้รถเมล์ NGV ที่นำเข้าเที่ยวเนี่ย เบสลินโดยซูเปอร์ซาร่าเนี่ยเขามีฟอร์มดีฟอร์มดีก็คือใบรับรองถิ่นกำเนิดที่ออกโดย กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ามาเลเซียมาโช
ค่ะ
ว์ว่ารถนี้ประกอบใน
ในมาเลเซียนะเพราะฉะนั้นได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีได้มีหลักฐานยืนยันไอ้100
มาเลเซีย
คันแรกเนี่ยแหละ
นั่นแหละ
อืม
ทีนี้โดยขั้นตอนนะแล้วก็โดย ไฟบังคับกฎหมายเนี่ยถ้าจะเป็นคดีนะฮะจะสู้กันถึงศาลเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
กรมศุลก็ต้องทำหนังสือถามไปที่ศุลกากรหรือกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของมาเลเซีย
ค่ะ
ขอให้รับรองไอ้ฟอร์มดีที่เบสลินเอามาโชว์เนี่ยขอให้รับรองหน่อย
อืม ค่ะ
รับรองไม่รับรอง
อืมคุณดนัยคะแล้วถ้าไอ้ฟอร์มดีเนี่ยมันมาออกมาจากหน่วยงานนั้นจริงๆอะ
น่าสนใจนะ
ถ้ามันเป็นเอกสารที่ออกจากหน่วยงานนั้นจริงๆแล้วถามกลับไปเขาจะตอบยังไง ในขณะที่กรมศุลของเรามีข้อมูลว่ารถเนี่ยสำเร็จรูปมาจากจีน มันแย้งกันอยู่ตรงนี้อะไรจะเป็นตัวยัน
ผมไม่รู้
อ้าวเหรอคะ
ก็คือถ้าเจ้าหน้าที่มาเลเซียรักษาหน้าตัวเองถ้าบอกว่า
เออ
ตัวเองออกใบฟอร์มดีไปรับรองถิ่นกำเนิด <coughs> และในเวลาต่อมาค่อยมายอมรับว่าสาระที่รับรองไปมันไม่ถูกต้อง
เออ อืม
มันก็ฉีกหน้าตัวเอง
ใช่เขาจะกล้าออก
ผมก็ยังสงสัยว่ามาเลมันจะตอบอย่างไร
ใช่เพราะทางเบสลินเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเอกสารนี้เขายืนยันกับนักข่าวตลอดเอกสารจริงที่ออกมาจากทางนั้นผมไม่รู้
มันจะตอบมาอย่างไร นั่นสิ
นี่ไงมันจะเป็นตรงเนี้ย
สมมติว่าเจ้าหน้าที่มาเลเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ารถเบสลินเป็นรถประกอบในมาเลจริงๆ
เออพอเขาออกเอกสารให้ไง
ขณะเดียวกัน เจ้าที่ไทยก็ยืนยันว่า
ไม่ใช่
มันประกอบสำเร็จรูปทั้งคันจากจีน
มีหลักฐานต้นทางจากคอนเทนเนอร์เลขที่เท่าไหร่มาถึงเท่าไหร่ออกจากจีนกลับมาไทยเลขที่เท่าไหร่เป็นคันเดิมอะไรแบบนี้
อะไรประมาณนั้นไม่ได้เปิดตู้ด้วยซ้ำ
ทำไงล่ะ เออ นี่ไง
ไม่ได้เปิดตู้เอารถออกที่มาเลด้วยซ้ำ
รอดูหลักฐานเด็ดอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วยังไงต่อ น่าสนใจ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆขสมก.ไม่รับมอบรถแน่นอนแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวคงทำหนังสือบอกเลิกสัญญาแล้วล่ะค่ะกับทางเบสลิน
จะบอกเลิกสัญญาวันที่เท่าไหร่วันที่9
วันที่9ค่ะคณะกรรมการตรวจรับเนี่ยค่ะบอกว่าวันที่9นี้จะทำหนังสือแจ้งไปที่บริษัทเบสลินค่ะ
เพราะส่งมอบล่าช้าดังนั้นต้องเสียค่าปรับขณะนี้ค่าปรับมันเท่ากับ 10% ของมูลค่า
ก็ไปวางไว้330 ล้านเนี่ยถ้านับถึงวันนี้นะก็ครบ330
ก็คือ 10%
ล้านละ40 วัน
โอเคก็ต้องเลิก
ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งในสัญญาสามารถบอกเลิกสัญญาได้
ก็บอกเลิกสัญญา
เป็นข้อหนึ่งใช่ค่ะที่บอกเลิกสัญญาได้ค่ะ
ก็บอกเลิกสัญญาถูกไหมฮะ แต่ในที่สุดนะเมื่อสักครู่กรมศุลยืนยันนะ ไม่ได้ทำเกินหน้าที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
อืม
ในกรณีที่ยังมีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลอย่างเช่นการแจ้งเท็จ
เออ
เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี จะอย่างไรเนี่ยคุณต้องวางประกันทั้งภาษี 40% และรวมถึงค่าปรับ
ค่าปรับ2 เท่า
2 เท่าของ 40%
มันมีข้อนี้ด้วยแล้วก็เป็นระเบียบที่ใช้กันในอาเซียนที่เขาใช้ในระเบียบกฎกติกาเดียวกัน
โอ้โหมหากาพย์จริงนะ อ่ะ
ต่างคนต่างมีมุมกฎหมายของตัวเองนะดูแลทั้งสองฝ่ายก็รอติดตามกันต่อนะคะช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ